안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ k-pop ให้ทุกคนติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง Baby Monster นั่นเองกับในตอนนี้ flight บินที่ประเทศไทยนะครับเบมอนเตรียมตัวจะเดินทางมาที่ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นั่นเองวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนเบมอนมี flight มาไทย ครบกัน เจ็ด คนเลยเพื่อที่จะเตรียมตัวมางาน fan meeting See You There Bangkok นั่นเอง สอง วันติดนะครับ แล้วก็มีรายการวิทยุด้วยที่เบมอนจะมาออกที่ประเทศไทยของเรา ตอนนี้ flight บินอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็สื่อของเกาหลีเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปไลฟ์ทำข่าว แล้วก็ส่ง Baby Monster ที่สนามบินเกาหลีใต้เพื่อมาที่ไทยนั่นเอง คาดว่าเด็กๆนะครับหรือว่าเบมอนนั้นเนี่ยจะบินมาถึงไทยในช่วงดึกๆกันเลย ไม่แน่ใจว่ากี่โมง แต่น่าจะหลังสี่ทุ่มเป็นต้นไป ช่วงระยะเวลาในการบินจากเกาหลีมาไทยเนี่ยก็ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเบมอนอาจจะมาในช่วงเย็นๆ หัวค่ำแล้วก็มาถึงที่ไทยเนี่ยหลัง สี่ห้า ทุ่มกันไปเลย จะมี Baby Monster อยู่ในประเทศไทยด้วยกันกับเราแล้วนะครับ และที่สำคัญคือ chiquita กับ pharita สองเด็กไทยในเบมอนจะได้กลับมาที่บ้านเกิด น่าจะได้เจอกับครอบครัวแน่นอนนะครับ มารอดูโมเมนต์น้อง chiquita กับพี่คอปเปอร์ แล้วก็โมเมนต์ chiquita ครอบครัว pharita กับครอบครัวกันนะครับ ไม่แน่ว่าจะพา member แต่ละคนเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านกันหรือเปล่า หรือไม่เราอาจจะได้เห็นคอนเทนต์ในประเทศไทยนะครับ อย่างน้อยก็ใน TikTok กับ ไอ จี Reels และนอกจากนั้นตอนนี้ pharita นะครับทำโซเอาเพิ่มอีกหนึ่งกับ Look Forever นั่นเอง เสื้อเนี่ยชุดนะครับโซเอาไปแล้ว และในตอนนี้ทางแบรนด์ก็ประกาศเพิ่มเติมสำหรับรองเท้าที่ pharita ใส่นั่นเองในรูป teaser นี้นะครับ Forever ล่าสุดคือสินค้าหมดแทบทุกไซส์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่ เหลือเพียงแค่ สอง ไซส์สุดท้ายไซส์ละ หนึ่ง คู่เท่านั้นนะครับนั่นก็คือไซส์ สามสิบหก แล้วก็ไซส์ สี่สิบเอ็ด นั่นเองที่ทางแบรนด์อัปเดตมานะครับถ้า สอง คู่นี้หมดไปไซส์ สามสิบหก กับไซส์ สี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือ pharita โซเอารองเท้าแบรนด์นี้ทุกไซส์กันเลยทีเดียว เป็นรองเท้าส้นตึกนะครับส้นสูงแบบว่าไม่ใช่ส้นเข็มนั่นเอง แล้วก็มีความแบบว่าสีเงินเลื่อมๆเลย สะท้อนแสงสุดๆ จะปาร์ตี้ตอนกลางคืน หรือว่าจะใส่ไปตอนกลางวันก็เล่นแสงทั้งนั้น แฟนๆ เห็น pharita ใส่แล้วก็ตามซื้อเพียบจนหมดทุกไซส์เลย เหลือเพียงแค่ สอง ไซส์สุดท้ายเท่านั้น อย่างละ หนึ่ง คู่เอง ใครที่แบบว่าเอ้ยเท้า สามสิบหก หรือว่าเท้า สี่สิบเอ็ด อยากจะได้ก็ตามกันไปเลยนะครับ เหลือไซส์สุดท้ายอย่างละคู่ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ Baby Monster ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะรีบนำมาแชร์ แต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้ Baby Monster เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้ว ใครจะไปรอรับยังไงก็เตรียมตัวกันให้ดี แล้วก็อย่าลืมให้พื้นที่กับเด็กๆเบมอนกันทุกคนด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ อันยอง